สวัสดีครับ ผมรัฐไทย Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนาทานะครับ ก็เมื่อวันที่ 9 เนาะท่านนายกเศรษฐามาครับ ก็แวะมาดู ตัวสถานีนาทาด้วยเนาะ หลังจากที่มากับทีม ของภาคเอกชนเนาะ มาที่หนองคายก็ มีข้อ อยากให้ทำอยู่ 6 ข้อนะมาประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสะพานนะครับ ตัวชื่อสะพานเชื่อมไทยลาวนะครับให้แยกทางรถไฟ กับทางรถยนต์ออกเนาะก็คือสร้างสะพานใหม่ขึ้นมานะครับประมาณนี้เรื่องที่2เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็จะเป็น ศูนย์ Business Center นะพวก แลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยบริเวณด่านพรมแดนนะครับ ข้อที่3นี่ก็คือ น่าจะเป็นเกี่ยวกับขยายพรมแดนหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ได้นะด่านพรมแดนนะครับ ประมาณนั้นคือให้มันใหญ่ขึ้นรองรับนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นนะครับ ข้อที่4นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เนี่ยแหละของสถานีรถไฟนาทานะครับ ให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็น International Dry Port นะครับ คือ ท่าบกนะครับในนานาชาตินะครับ ประมาณนี้แทนที่เป็น shipment อยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ รถไฟทางคู่นะครับ เชื่อมหนองขอนแก่นมายังหนองคาย ก็ให้เร่งรัดให้สร้าง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ทางเศรษฐกิจพิเศษนะที่จะเชื่อมต่อจากสะพานนะ เข้าไปบริเวณตำบล อำเภอสาไคนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าอำเภอ เมืองหนองคายอำเภอสาไคอยู่ใกล้ๆกันน่าจะเป็นเส้นทางที่ ทำแยกออกจาก ถนนมิตรภาพนะ น่าจะเป็นแบบ ให้มันเป็นเหมือนทางที่มันเป็นพิเศษนิดนึงอ่ะขนส่งสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันให้มันสะดวกเยอะขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันต้องผ่านเมือง แต่ว่าตรงนี้จริงๆแล้ว ตัวเมืองมันก็ทางรอบเมืองเขามีสร้าง เส้นรอบเมืองนะที่มาจากตัวสะพานมิตรภาพเนี่ยข้ามไปยังคือไม่ต้องเข้าโดยตัวเมืองหนองคายนะผ่านไปตัดถนนมิตรภาพ แล้วก็ไปที่ ถนนชยางกูลนะไปทางปากคาดไปทางบึงกาฬทางนั้นได้เลยนะครับไปเส้นทางหนึ่งคือเลี่ยงเมืองไม่ต้องเข้าเมืองนะครับ ก็ อาจจะมีการสร้างแยกออกไปทางสาไคอีก มันก็จะไปบรรจบกันแถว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 อำเภอเฮนอำเภอสาไคแถวอุดรประมาณนี้ครับระยะทางประมาณสัก5 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับผมจำไม่ผิดเนาะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้แหละ6ข้อที่ผมได้อ่านมาเนาะอ่ะมาเริ่ม ดูแรกเนาะไม่แน่ใจว่ามันเห็นไหมนะครับพอดีมันติดแรปไปนะก็จะเป็นสะพานที่โครงการสะพานนะครับจะเป็นสะพานคู่แบบนี้ แต่เนี้ยเขามีเหมือนเบอร์ชั่น รูปไอ้ข้อที่ option ที่ก็จะสร้างนะมันมี2แบบมันมีแบบแรกเนี่ยคือแบบที่มีทางไฮเวย์คือทางรถยนต์เนี่ยหรือกับทางรถไฟเนี่ยคู่กันไปในสะพานเดียวกันนะครับ ก็เป็นทางรถยนต์2เลน ทางรถไฟ รถไฟ ขนาด 1 เมตรเนี่ย สองทางนะแล้วก็ขนาด 1.435 เมตรเนี่ย2ทาง กับแยกสะพานเลยนะครับแยกสะพานก็คือสร้างสะพานตัวนี้นะครับสำหรับรถไฟต่างหากแล้วก็มีสร้างขนาดรถยนต์อีกต่างหากเนาะประมาณนี้ก็เป็น3สะพานเลยนะครับ แนวของสะพานเดี๋ยวพามาดู อันนี้คือฝั่งไทยนะครับนี่ฝั่งไทยอันนี้น่าจะเป็นฝั่งลาวนะครับสะพานปัจจุบันอยู่บริเวณนี้ นะครับแล้วก็จะสร้างสะพานมาตามแนวรถไฟ นะครับ มานะครับอยู่ฝั่งถ้าเราหันหน้าไปทางหนอง ลาวก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับเป็นทั้ง standard gauge แล้วก็ meter gauge ไปเลยนะครับ สอง ก็คือมันอยู่ในแนวรางเดิมเนาะน่าจะสร้างตอม่อยกขึ้นมานะครับข้ามตรงนี้นะประมาณนี้ นะครับ แต่ว่ามันจะมี จุดตัดบริเวณนี้นะ ไม่แน่ใจว่า standard อันนี้น่าจะเป็นแนวสีเหลืองเอาโทษทีนี่สีเหลืองน่าจะเป็นแนวที่ตอม่อมันจะน่าจะตัดมาตรงนี้มาทางฝั่งซ้ายนะอันนี้คือทางรถไฟเดิมสีน้ำเงินนะแนวรางเดิมโอเคอยู่ประมาณนี้ นะครับจะตัดอีกมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าดูแนวเขตรถไฟนี่น่าจะทำได้โดยที่ไม่ต้องเวนคืนนะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเส้นทาง เดี๋ยวขออนุญาตมันไม่แน่ใจว่าย้อนแสงไปนะ นี่ก็คือเส้นทาง รถไฟจากนาทา นะครับแล้วก็มาที่หนองคายตอนนี้สถานีที่สร้างเสร็จแล้วก็คือสถานีท่านาแล้งนะอันนี้ขนาด ตัว meter gauge หรือ narrow gauge นั่นแหละนะครับคือ1เมตรนะครับโอเค แล้วก็ มาจนถึงเนี่ยครับสถานีคำสวัสดิ์เห็นว่าสร้างเสร็จแล้วนะก็น่าจะเหลือแค่ปรับปรุงตัวอาคารระบบอาณัติสัญญาณแล้วก็ แผนที่จะเปิดเนาะนะครับประมาณนี้ นะครับในอนาคตเนี่ยเหมือนจะมีเส้นทางที่เขาทำ สำรวจไว้ไปที่สถานีบ้านคำไซนะแล้วมันจะไปเชื่อมต่อกับรถไฟ ความเร็วปานกลางของลาวด้วยบริเวณนี้นะแต่ว่าที่สร้างเสร็จแล้วนะตอนนี้คือ ท่าบกนะฮะท่าเรือบกท่านาแล้งบริเวณนี้นะ คือมีการเอาสินค้าขนาดราง1เมตรไปเปลี่ยนถ่ายเป็น4-5 เมตรส่งที่จีนที่นี่ นะครับเส้นทางก็คือจากสถานีเวียงจันทน์ใต้มาที่ ท่าบก ท่านาแล้งเนี่ยครับตรงนี้ที่บอกว่ากำลังก่อสร้างนี้คือสร้างเสร็จแล้วใช้งานแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นภาพ ผมมาหลายปีแล้วนะครับก็สร้างเสร็จแล้วอันนี้คือสถานี นครหลวงเวียงจันทร์คือเส้นทางรถไฟลาวจีนนะโอเคอันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วก็เปิดใช้นานแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่สร้างสถานีมาเพิ่มเพื่อจะเชื่อมต่อในการขนส่งขนาด 1.435 เมตรในประเทศลาวนะ โอเค มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะ นี่แผนการออกแบบตัวสถานีนาทานะ ในอนาคตก็จะประมาณนี้ นะครับ ถ้าเราจะทำเป็น ย่านสินค้าแล้วก็มีโรงนะครับ มันเป็น ย่านเปลี่ยนถ่ายตัวสินค้านะ ประมาณนี้เป็น container yard Transshipment yard นะครับลานขนถ่ายสินค้า นะประมาณนี้มีเครนด้วยนะ ประมาณนี้ คือทุกอย่างพร้อมไปหมดเลย เป็นแบบ one stop service เนี่ยถ้าสมมติเราทำเป็น International Dry Port เนาะประมาณนี้ รู้สึกว่าจะมี เหมือนเป็นโรงซ่อมบำรุง รถจักรด้วยนะ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะ นี่ โอเค นี่คือแผนเนาะ นะครับประมาณนี้แต่ว่า <laughs> ถ้าได้ดูตามไทม์ไลน์ปี 71เนี่ย ก็ตอนนี้ปี 66 นะ ทาง นี่คือรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคายนะ ระยะคือต้องปี 65 นะก็ EA แล้วก็ยังสภาพัฒน์นะครับ ยังส่งไปยังไม่ผ่านนะประมาณนี้ จริงๆมันต้องเริ่มสร้างแล้ว แต่ว่านี่ปี 66 แล้วจะเข้าปี 67 แล้วยังไม่สร้างเลยนะ อันนี้แผนตามนี้นะ ระยะ 2 นครราชสีมา หนองคาย อันนี้ ก็ ยังไม่ได้อยู่ในการสร้างเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นสีเทานี้น่าจะเป็นรถไฟ ความเร็วสูงนะ อันนี้รถไฟทางคู่ นะครับ ก็เรียกว่าเลทกันมาแบบพอสมควรนะครับ มันก็เป็นข้อเรียกร้องเนาะ นี่ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ มันก็มีแผนผังอย่างนี้นะ นี่ครับ บริเวณที่ตั้งของตัวสถานี นาทาที่มันจะมีการเข้าใหม่นะ ปกติ อันนี้คือทางเข้าออกมาจากถนนนะครับ ถนนตัวที่จะเข้าตัวเมืองนะ ปกติคือเข้ามาตรงนี้สถานีจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ อยู่ประมาณตรงนี้ประมาณนี้ อันนี้คือดูแล้วก็คือก็จะสร้างใหม่นะครับ เป็น ศูนย์ซ่อมบำรุงรถจักรนะบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เป็น container yard นะประมาณนี้ แล้วก็มี แนวรถไฟความเร็วสูงนะครับ ในอาคารเนี่ยนะครับ ประมาณนี้อยู่บริเวณนี้ โอเค นะครับ แล้วก็จะมีถนน เส้นนี้จริงๆถนนตรงนี้มันก็มีอยู่ใกล้ๆสถานีนะ น่าจะตัดเข้ามาใหม่ อันนี้คือถนนมิตรภาพ อันนี้จะไปสะพานมิตรภาพไทยลาว นี่คือถนนที่จะตัดเข้ามาในตรงนี้อีก ตัวอาคารก็จะมีนี่ครับถนนเป็นเกือกม้านะครับ เกือกม้า นี่ข้ามไปตรงนี้นะครับ ไปถนนโอเค ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับสถานีนาทานะนี่คือ สิ่งที่วางแผนไว้ นานแล้ว นะครับ ผมก็เคย มาอ่านนานแล้วแหละนะครับภาพนี้ก็อยู่มานานแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้วประมาณนี้ก็ยังไม่ได้สร้าง แวะมาเห็นป้าย กำหนดเวลาเดินรถสถานีรถไฟนาทานะ ไม่แน่ใจว่าของปีไหนนะแต่เก่ามากๆเลยก็แสดงว่าป้ายนี้ ก็ไม่ได้เก่าตั้งแต่ตอน เริ่ม สร้างสถานีนะเพราะว่าสถานีรถไฟนาทาเดิมก็คือสถานีรถไฟหนองคายนะ อันนี้ยังข้างบนยังเขียนนาทาอยู่แต่ผมมาเห็นเลขที่ขบวนคือขบวน74 73 76และก็75ครับนครราชสีมา หนองคายตอนนี้ก็น่าจะเป็นขบวน415 416 417 418นะครับประมาณนี้แต่ว่าขบวน417นะครับ417น่าจะเป็นนครราชสีมา มันจะมาสุดที่อุดรนะแล้วก็ขบวน416เดี๋ยวผมขออนุญาต416ใช่416คืออุดรนครราชสีมานะครับประมาณนี้จะมีขบวนที่เข้ามาน่าจะมีแค่ขบวน418กับขบวน415นะก็คือ415จากนครราชสีมามาลงที่หนองคายแล้วก็ตีเป็นขบวน418กลับ อันนี้บริเวณสถานีนาทานะข้างหน้าน่าจะเป็น container yard มีเหมือนถังเก็บน้ำนะแท้งเก็บน้ำเนี่ยเป็นแท้งตั้งแต่สมัยอดีตนะแต่ก่อนบริเวณสถานีนาทาเนี่ยก็มี วงเวียนสามเหลี่ยมกับหัวรถจักร ไอ้น้ำนะก็จะเป็นสามเหลี่ยมเข้าไปทางนู้นครับเพื่อกลับหัวรถจักรเพราะว่าแต่ก่อนหัวรถจักรมันมีหัวทางเดียวเนาะ ประมาณนี้ก็รื้อออกไปช่วงปรับปรุงระยะเส้นทางที่6นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นผมมามันยังเห็นร่องรอยอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ นะครับประมาณนี้ก็หลายสิบปีละ10 กว่าปีละ ประมาณนี้ก็ไม่เห็นร่องรอยแล้วครับตอนนี้ก็อาจจะมีแค่ตัวแทงน้ำที่เป็นสัญลักษณ์ อันนี้บริเวณสถานีนาทาเดิมชื่อสถานีรถไฟ หนองคายนะครับก่อนที่จะมีการต่อขยายไปที่สถานีรถไฟหนองคาย บริเวณ ติดกับ คล้ายๆริมโขงหาดจอมมณีนะก่อนที่จะย้ายกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับมาสร้างเป็นสถานีรถไฟปัจจุบันหนองคายเพราะว่าจะได้ทำทางเพื่อจะเชื่อมข้ามไปที่สะพานมิตรภาพเนาะตรงนั้น มันเอาไว้เวลาจะขนถ่ายสินค้าลงเรือนะครับสมัยนั้นสหรัฐอเมริกาเป็นคน ให้การช่วยเหลือในการสร้างไปเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณ สถานีรถไฟนาทานะครับประมาณนี้ อนาคตก็จะ ถูก ผลักดันเป็น International Dry Port นะครับ ก็หวังว่าหลังจากที่ท่านนายกมานะครับก็ อาจจะมีการ เร่งนะครับให้เกิดการสร้างเนาะแผนโครงการเนี่ยผมเห็นมีมา ระยะหนึ่งแล้วสักพักแล้วนะครับ ประมาณนี้บริเวณด้านหน้าเห็นถ้าไกลๆเป็นสะพานนี่ก็เป็นสะพานทางเลียบเมืองนะสร้างเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับเรือทาง ทิศตะวันออกที่จะสร้างเป็นถนนชยางกูลน่าจะประมาณสัก 10.80% แล้วนะครับประมาณนี้ เมืองเคยเป็นจุดตัดทางรถไฟนะตอนนี้มัน น่าจะถูกยกระดับแล้วเลยไปอีกสถานีหนึ่งก็จะเป็น สถานีรถไฟ หนองสองห้องนะแต่ว่ายกเลิกการใช้งานแล้วก็ไม่ได้เป็นป้ายหยุดรถแล้วเดี๋ยวผมแวะไปสำรวจให้อีกทีหนึ่งนะครับเห็นว่าจะถูกใช้เป็นย่านจอดรถบรรทุกในอนาคตด้วยนะครับบริเวณแถวนั้นนะ โอเคอันนี้ก็มาอัปเดตสถานีรถไฟ นาทานะครับประมาณนี้ ที่จะถูกผลักดันเป็น สถานีนะครับ International Dry Port นะเฟสแรกผมอยากให้สร้างมากเลยก็คือสร้างสะพานแล้วก็ทาง1435 เมตรมาที่จุดนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นที่จุดเปลี่ยนถ่าย นะครับสินค้านะครับเปลี่ยนจากการ shipment เป็น ในการส่งสินค้าเลยนะครับบริเวณนี้ก็จะสร้างรายได้ให้กับประเทศเนาะตอนนี้คือ เราชี้ไปที่ฝั่ง ตัว ท่าเรือบกท่านาแล้งกันอยู่นะตอนนี้ฝั่งลาวเนี่ยถ้าใครเคยไปก็จะเห็นว่าโอ้รถบรรทุกของ ทั้งจีนทั้งไทยทั้งลาวนี่วิ่งกันแบบเต็มเลยครับบริเวณนั้นเนาะ ฝั่งเราก็ <laughs> เป็นแค่ shipment นะเงียบเหงานิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยณที่ด้วยเดี๋ยวแวะไปดูที่บริเวณ อดีตสถานีรถไฟหนองสองห้องด้วยนะครับถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ